สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันที่เก๋กินคีโตในวันนี้วันที่สิบสามแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวมาสิบสามวันแล้ว เริ่มต้นที่น้ำหนักด้วยความที่เก๋ตอนที่เก๋บันทึกวิดีโอครั้งแรกตอนนั้นคือเก๋บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเก๋ไม่มีกิโลชั่ง เก๋ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำหนักตัวเองตอนนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ว่าก่อนก่อนก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วเก๋เคยชั่งก่อนที่กิโลมันจะเสียนะคะ ตอนนั้นก็คือประมาณแปดสิบหกกิโลนะคะ แล้วคราวนี้พอเก๋ได้กิโลมาเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วเก๋ก็ลองชั่งดูนะคะ ตอนนั้นมันน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบแปดกว่านะคะ เกือบแปดสิบเก้านะคะ แสดงว่าตอนที่เก๋เริ่มต้นเนี่ยเก๋จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลนะคะ เก้าสิบ <laughs> เออถ้าเก๋ไม่มานั่งกินคีโตนี่เก๋คงจะน้ำหนักทะลุร้อยนะคะ <laughs> สุดยอดมาก อืม <laughs> อึ้งกับตัวเองอะ แต่ว่า อ่าก่อนที่จะขึ้นมาที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก่อนที่มาญี่ปุ่นตอนนั้น ที่เก๋อยู่เฉยๆไม่ได้ไปทำงานนะคะ ตอนนั้นออกจาก อ่าจากออกจากลาลาออกจากบริษัทยูเมททีวีแล้วนะคะ ตอนนั้นน้ำหนักอยู่ อ่า ไปปฏิบัติธรรมอยู่บ้านนอก มากรุงเทพไปปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ อยู่เฉยๆอยู่ประมาณเกือบปีนะคะ ตอนนั้นน้ำหนักสูงสุดของเก๋อยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลนะคะ อันนี้คือตั้งแต่นี่มาเลย น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลนะคะ และตอนนั้นก็คือตอนที่เก๋เพิ่งมาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆ แล้วพอมาอยู่ญี่ปุ่นรู้สึกมันจะทำงานบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันมันลงมาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่พอกินเยอะๆ ซึ่งก่อนที่เก๋จะมาทานคีโตเนี่ย เก๋ตัดสินใจทานคีโต เก๋ก็เลย ตัดสินใจว่าอะไรที่สามารถกินได้ตอนนั้นที่อยากกินอ่ะเก๋กินหมดเลยนะคะ เก๋ไปสั่งลูกพลับมา สิบห้า กิโลนะคะ แล้วก็น้องแอนนะคะ น้องแอนกินไปอีสานเจแปนส่งมาให้เก๋อีกสิบกิโลนะคะ ลูกพลับ ยี่สิบห้า กิโล แต่ว่าเก๋เอาให้ปู่แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆอะไรพวกนี้ด้วย ก็เท่ากับเก๋กินเองคนเดียวเนี่ยประมาณสิบห้ากิโลนะคะ ลูกพลับนะคะสำหรับลูกพลับ <laughs> กินลูกพลับสิบห้ากิโลใน ในสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ ไม่ถึงสามอาทิตย์นะคะ แล้วก็ขนมหวานอยากกินอะไรกินหมดเลยตอนนั้น พิซซ่าขนมหวานแป้งทุกอย่างที่อยากกินนะคะทำขนมแบบ ถั่วเหลืองแป้งอะไรพวกเนี้ยกิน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  เพื่อที่เพื่อที่คิดว่ากินส่งท้ายแล้วก็มาเริ่มไดเอทนะคะ และนั่นทำให้น้ำหนักขึ้นมาประมาณเก้าสิบกิโล และตอนนี้หลังจากที่เก๋กินคีโตมาพรุ่งนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่สองนะคะ ก็คือสิบสี่วันเนาะสองอาทิตย์สองอาทิตย์ เก๋ ตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ แปดสิบหก จุดเจ็ด กิโลนะคะ ตอนนี้ก็ก็ตีไปประมาณสักแปดสิบเจ็ดแล้วกัน เพราะว่ามันมัน แปดสิบหกจุดเจ็ด มันก็เกินครึ่งใช่ไหมคะ <laughs> ลงมาเท่าไหร่ เออตกจากเก้าสิบเนาะตีเฉลี่ยเก้าสิบ ตอนนี้แปดสิบหก อ๋อลงมาสามกิโลในสองอาทิตย์ค่ะทุกคนเน่ ทำได้ <laughs> ตอนนี้ก็เท่ากับน้ำหนักเก๋ก็ สองอาทิตย์นะคะลงมาแล้วสามกิโลนะคะทุกๆคน <laughs> ดีใจแล้วก็มาดูกันอีกนะคะว่าหลังจากนี้อีกสองอาทิตย์เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนในหนึ่งเดือนเนี่ยเก๋จะน้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่นะคะแล้วเก๋จะมารวมคลิปแล้วก็ทำเป็น playlist สำหรับหนึ่งเดือนแต่ละหนึ่งเดือนว่าในหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนของเก๋เนี่ยที่เก๋ทานคีโตเนี่ยน้ำหนักเก๋จะลงไปเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็แค่เป็นจุดเริ่มต้นนะสองอาทิตย์สามกิโลนะคะอันนี้น้อยนะคะเพราะว่าที่เก๋ไปศึกษาแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มคีโตนะคะบางคนลงเดือนละสิบโลเลยนะคะฟังไม่ผิดนะคะเดือนเดียวสิบกิโลนะคะเพราะฉะนั้นของเก๋สองอาทิตย์สองอาทิตย์สามโลนี่ถือว่า ชิลๆมากเลยนะคะเพราะว่าเก๋ไม่ได้กินคีโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก๋กินแบบปนเปื้อน เพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างเก๋ก็ยังอันนี้อยู่นะคะ ช่วงในช่วงอาทิตย์แรกนี่เท่ากับเก๋กินคีโตแบบปนเปื้อนมากเลยมีอาทิตย์ที่สองเนี่ยที่เก๋ไม่ใช้ซีอิ๊วขาวไม่ใช้ซอสฝาเขียวนะคะเพื่อที่เพราะมันมีผงชูรสเจือปนเนาะเพราะผงชูรสมันจะไปยับยั้ง ตัวที่สารที่จะดึงไขมันเก่าออกมาใช้นะคะก็เพิ่งมากินแบบ ปนเปื้อนน้อยลงหน่อยเมื่ออาทิตย์ที่สองที่ผ่านมานี้เองนะคะ หกเจ็ดวันที่ผ่านมานี้เองนะคะ รู้สึกดี <laughs> แล้วก็ร่างกายเริ่มชินนะคะตอนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเก๋ก็ไปทำงานยืนทำงานโรงงานห้าชั่วโมงยืนห้าชั่วโมงเลยก็โอเคนะคะไม่ เหนื่อยปกติไม่เหนื่อยมากถึงกับสั่นนะคะแล้วก็ข้อห้ามสำหรับคนทานคีโตนะคะที่คุณหมอห้ามคนที่ป่วยเป็นโรค เป็นโรคหัวใจคนที่ป่วยเป็นโรคความดันสูงความดันความดันต่ำนะคะอันนี้คือแพทย์จะไม่แนะนำให้กินนะคะหรือถ้ากินได้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะเพราะว่า มันจะเกิดอาการเขาเรียกอะไรมันจะสวิงนะคะร่างกายพอมันปรับไม่ทันเหมือนเหมือนที่เก๋เป็นเมื่อ เมื่อวันที่หกหรือวันที่เจ็ดที่เก๋ทานน้อยแล้วเก๋ไปทำงานนั่นนะคะวันนั้นที่เก๋แบบหัวใจมันสั่นเต้นเต้นเร็วมากแล้วมันเหนื่อยแบบร่างกายนี่แบบสั่นไปหมดเลยนะคะขามือตัวนี่แบบรู้สึกว่ามันสั่นแล้วใจเราจะเต้นเร็วมากอันนี้คือถ้าคนที่เป็นโรคหัวใจหรือคนที่เป็นคนดังอาจจะช็อกแล้วก็แบบวูบได้นะคะอันนี้คือสาเหตุที่เขาห้ามคนเป็นโรคหัวใจโรคความดัน สูงความดันต่ำทานคีโตนะคะเพราะว่าถ้ามันเกิดเอฟเฟกต์ตรงเนี้ย เขากลัวว่าคนที่เป็นโรคนี้จะจะร่างกายจะรับไม่ไหวนะคะ ก็สำหรับเก๋ก็ส่วนคนที่เป็นโรคเบาหวานอันนี้แนะนำให้ทานนะคะแต่ว่าก็ปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะซึ่ง สำหรับคนเป็นโรคเบาหวานนี่ทานดีมากเลยนะคะสำหรับทานคีโตซึ่งมันจะช่วยลดระดับน้ำตาลของคุณได้ส่วนสารทดแทนความหวานก็จะเป็นพวกหญ้าหวานหรือพืชที่ที่ทดแทนความหวานนะคะมีเยอะแยะมากเลยนะคะไม่ต้องทานน้ำตาลนะคะทานตัวนี้ได้ซึ่งมันช่วยกันได้นะคะ วันนี้ไม่ได้มามาแบบนานๆนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าสวนเลย เก๋รอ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 แม่ย่าอยู่นะคะกะว่าเออเดี๋ยวพอดีเอาเครื่องที่เก๋เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เครื่องไถเก๋มันเสียรถไถไม่ใช่เครื่องไถรถไถเก๋มันเสียแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปเอารถไถนะคะจะได้ไถดินปลูกผักต่อได้นะคะไปแล้วค่ะทุกๆคนมาสั้นๆในวันที่สิบสามนะคะอ๋ออีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง อ่า ตอนเนี้ยเก๋อย่างเมื่อวานถ้าวันไหนที่วันหยุดอะเก๋จะทานแค่สองมื้อนะคะไม่ได้ทานสามมื้อนะคะเพราะว่ามันไม่หิว <laughs> นอกเสียจากว่าวันไหนที่เก๋จะทำงานเพราะตอนเนี้ยเก๋ทำงานแค่อาทิตย์ละสองวันนะคะมีเวลาอัพนิยายเยอะ แล้วก็ทำกันด้วยกันที่ทำงานสองวันบางวันก็ห้าชั่วโมงอย่างวันเนี้ยทำแค่สามชั่วโมงนะคะไปทำงานทุ่มนึงเลิกเลิกสี่ทุ่มนะคะก็เท่ากับทำงานแค่สามชั่วโมงนะคะสำหรับ อาทิตย์ที่ทั้งอาทิตย์เก๋ทำงานแค่แปดชั่วโมงนะคะ <laughs> วันวันอังคารห้าวันนี้อีกสามเป็นแปดชั่วโมงนะคะทั้งอาทิตย์ทำงานแปดชั่วโมงนะคะไม่รวมเข้าสวนนะก็ วันไหนที่เก๋ไม่ทำงานเก๋ทานแค่สองมื้อก็คือมื้อเช้าตอนประมาณเก้าโมงหน่อยๆหรือแปดโมงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เก๋จะไปทานมื้อเย็นตอนสี่โมงเย็นสี่โมงห้าโมงเย็นประมาณนี้นะคะนี่มื้อเย็นแล้วก็ คือมันไม่หิวก็กินแค่นั้นนะคะส่วนวันนี้วันนี้เก๋ทำงาน แต่ว่าร่างกายมันไม่หิวเมื่อเช้าเก๋ทานไปแล้วนะคะทานมื้อเช้าไปแล้วอ่าวันนี้ใช้ดอกกระหล่ำที่ซื้อหัวใหญ่ๆนั่นนะคะเก๋ทำเป็นข้าวกระหล่ำแล้วก็ผัดใส่หมูหมูสับนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไปสองใบนะคะ พร้อมทั้งโชยุแล้วก็ซอสมะเขือเทศแค่นั้นนะคะกินไม่หมดผัดเยอะเหมือนกันนะคะผัดเพราะว่ากะว่าจะผัดไว้กินมื้อเช้ากับมื้อกับมื้อตอนบ่ายๆด้วยแต่ว่ามัน ตักมาชามนึงแต่ว่ากินไปได้แค่ครึ่งชามนะคะกินไปครึ่งจานมันมันอะไรอะท้องมันไม่ร่างกายมันไม่รับละมันพอละก็เลยไม่ได้กินนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหนักตอนสักสี่ห้าโมงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนทุ่มนึงต้องไปทำงานนะคะ ก็ถือว่าสองอาทิตย์นี้ร่างกายเก๋มีสวิงสองสองครั้งนะคะที่เก๋เคยบอกไปแล้วเนาะถ้าใครดูคลิปต้นๆก็คือครั้งแรกเก๋จะรู้สึกเวียนหัวนิดๆแล้วก็ มีรู้สึกปวดหัวจิ๊ดๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็มาวันที่เก๋ไปทำงานวันนั้นที่ทานน้อยแล้วพอไปทำงานแล้วแบบร่างกายเกิดเอฟเฟกต์นะคะมัน มันใช้พลังเยอะกว่าที่เราได้รับเข้ามาร่างกายมันยังปรับสภาพของมันไม่ทัน ส่วนตอนนี้ก็เฉยๆแล้วนะคะเกี่ยวกับอาการก็ดื่มน้ำปกตินะคะวันละสองลิตรขึ้นไปนะคะขึ้นวันวันละเนี่ยขวดละสองลิตรนะขวดลิตรขึ้นนะคะเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มบางคนนี่มีหลายคนเลยเขาบอกเขาดื่มสามลิตรอัพนะคะต่อวันนะคะดื่มน้ำวันละสามลิตรขึ้นไปนะคะ ก็ คราวนี้ได้ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคน <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ